สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ ก็หลังจากที่ ไม่ได้มาอัปเดตนะครับผม คลิปวิดีโอ นานเลยนะครับผมก็ยุ่งอยู่กับ แปลงไร่แปลงนานะครับผม ดูน้ำดูท่าแล้วก็ในเรื่องของ สู้รบปรบมือกับพวก แมลงหนอนต่างๆนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ จะมาบอกเล่านะครับผมว่าข้าวนะครับผมฤดูนี้เนาะ ใครที่ ทำนาอยู่นะครับผมคงทราบดีนะครับผมก็เริ่มมี การระบาดนะครับผมของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมบางส่วนบางโซนนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็ หลังจากที่หลุดจาก ตัวหนอนทั้งหนอนกอและหนอนม้วนใบนะครับผมก็ยังจะมาเจอกับ ไอตัวเพลี้ยอีกนะครับผมก็ มันก็จริงๆมันก็เป็น ธรรมชาติของเรื่องแปลงข้าวแปลงไร่แปลงนาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ตรวจสอบดูแลแปลงนะครับผมก็จะค่อนข้างที่จะ หนักเลยนะครับผมไปเจอบางคนบางท่านนะครับผมดูไม่เป็นเลยนะครับผมก็ จริงๆก็เห็นใจนะครับผมก็ได้ไปบอกไป บอกให้ วิธีการดูต่างๆนะครับผมว่ามันดูยังไงมันเป็นยังไงนะครับผม มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับผมทั้งเรื่องของโรคใบไหม้ใบส้มนะครับผมเกิดจากเชื้อราหรือเปล่าเกิดจากแบคทีเรียหรือเปล่า นะครับผมก็ได้ตอบคำถามกันไปนะครับแล้วก็มีทั้งถ่ายในเรื่องของแมลงศัตรูต่างๆมาให้ดูนะครับผมว่า แมลงต่างๆมันคือตัวอะไรบ้างนะครับผมก็ หลายๆตัวที่ส่งเข้ามาให้ดูก็มีทั้งที่เป็นปัญหากับข้าว และทั้งที่ไม่เป็นปัญหากับข้าวนะครับผมก็ได้แนะนำกันไปเนาะแต่อย่างน้อยๆครับ ผมก็ยังรู้สึกว่าก็ยังดีนะครับผมเราได้มีการมาแชร์กัน นะครับผมเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมว่าแมลงเนี้ยมันมีระบาดในนาแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ทำลายข้าว มันอาจจะมาอยู่มาอาศัยเฉยๆหรือมันเป็นแมลงศัตรูที่ดีต่อข้าวด้วยซ้ำ นะครับผมก็เอามาดูกันนะครับผมวันนี้นะครับ ที่จะเจอเลยหลักๆเลยนะครับผมก็ข้าวเริ่มอยู่ในระยะออกรวงเนาะบางคนบางท่านก็อาจจะเริ่มสุกแก่แล้วก็มีนะครับผมเพราะว่าเป็นข้าวเบานะครับผม ก็เกี่ยวไปตอนนี้เลทลงสีน่าจะอยู่ที่ประมาณ 9,300 นะครับผม อันนี้คือความชื้น15นะครับผมแต่หักโน่นหักนี่แล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆนะครับผมหรือบางคนบางท่านข้าวสวยก็จะได้ 8,000 ก็ยินดีด้วยนะครับผมใครที่เกี่ยวตอนนี้แล้วนะครับผมแต่ก็ยังหวังภาวนานะครับผมว่า ให้ได้ราคาเลทนี้นะครับผมไปจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวใหญ่ที่จะมาถึงก็คืออีกสักประมาณ ช่วงกลางๆเดือนหน้าไปหาปลายเดือนหน้านะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับผมจะมีทั้งข้าวของภาคเหนือเอง ข้าวของ ภาคกลางเองนะครับผมจะออกมาพร้อมๆกันไล่ๆกันซึ่งผมก็กังวลนะว่าจะ มันจะมีปัญหาในเรื่องของราคาข้าวที่จะตกต่ำลงไปอีกแล้วนะครับผมก็ ภาวนาอย่าให้มันตกนะครับผมให้มันเลทอยู่ประมาณเนี้ยนะครับผมอย่างน้อยๆเนาะนะครับผมแต่ด้วยความเป็นไปได้นะครับผมตอนนี้ทั้งต้นทุนในเรื่องของการผลิต ทั้งปุ๋ยเองยาเองทั้งน้ำมันเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแพงนะ ค่อนข้างที่จะต้นทุนโอ้โหแบบซื้อปุ๋ยซื้อยาเท่าเดิมแต่จ่ายเงินเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลยนะครับผมเพราะว่าเรื่องการใช้ปุ๋ยใช้ยามันใช้เท่าเดิมครับ นาในนาเนี่ยอย่าง 30-40 ไร่มันก็ใช้เท่าเดิมนั่นแหละนะครับผมปุ๋ยก็ใช้เท่าเดิมยาก็ใช้เท่าเดิมครับแต่ว่า ต้องจ่ายเยอะขึ้นต้องจ่ายปริมาณเงินที่เยอะขึ้นนะครับผมเป็น2เท่าเลยนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะผมก็อยาก ให้ได้อย่างน้อยๆราคาสักเกวียนละหมื่นหรืออย่างเงี้ยครับผมมันก็ยังพอสู้ไหวนะผมยังพอมีอะไรติดไม้ติดมือกลับนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็สู้กันหนักมากจริงๆนะฮะเรื่องของราคาผลผลิตเองเรื่อง โรคแมลงต่างๆนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็วันนี้ มาดูข้าวกันเฉยๆนะครับผมก็ มาตรวจมาอะไรแปลงปกตินะครับผมก็ช่วงข้าวท้องอย่างนี้ก็ต้องระวังเรื่องเพลี้ยนะครับผม นะครับ ช่วงข้าวท้องนี้ต้องมาคอยตรวจดูเรื่องเพลี้ยกระโดดนะครับผม ตอนนี้ข้าวกำลังอยู่ในระยะ ของนี่กำลังออกแล้วนะครับผมก็ออกรวงบ้างแล้วนะครับผมก็ฉีดรับท้องรับรวงไปนะครับผมก่อนที่ข้าวจะพุ่งรวงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องมาดูว่า ในส่วนของ ที่มันเป็น พวกรวงนะครับผมสะสมเมล็ดดีหรือเปล่านะครับผมควรจะเติมฮอร์โมนอะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือจะเติมปุ๋ยตรงไหนเพิ่มหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมาคอยสังเกตกันนะครับผมเนาะก็วันนี้ ผมมานั่งพูดคุยนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้มาพูดคุยค่อนข้างนานนะครับผมก็เลยมาอัปเดตให้เรื่องของ ต้นทุนต่างๆแล้วกันนะครับผมในเรื่องของปัจจัยที่ต้องมาควบคุมเรื่องหนอนเรื่องแมลงเรื่องเพลี้ยต่างๆหรือแม้แต่โรคต่างๆนะครับผมแล้วก็ตอนที่เราจะเจอในฤดูต่อไปก็คือในเรื่องของ ปัจจัยในค่าการเก็บเกี่ยวนะครับผมคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวเองรถบรรทุกเองนะครับผมค่าน้ำมันก็คงจะเพิ่มขึ้นก็ถามว่าเข้าใจก็เข้าใจนะครับผมแต่ว่ามันก็หนักนะ เพราะชาวนาเองคนทำเองนะครับผมก็จะรับไม่ไหวนะครับผมก็ถ้าเป็นไปได้ก็ตรงไหนที่พอช่วยเหลือกันได้เนาะนะครับผมก็อย่าเพิ่งเพิ่มเลยแล้วกันนะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมเนาะ ก็เอามาเป็นประเด็นเรื่องราวพูดคุยกันก็แล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้นะฮะก็ อันนี้เป็นรอยหนูนะฮะนี่รอยหนู มันเพิ่งมาเมื่อคืนนะฮะ ก็อันนี้ก็ตัวหนึ่งนะเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับผมมากัดข้าวนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องมาดักมาอะไรกันไป เอาโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะ พูดคุยกันประเด็นสั้นๆแค่นี้นะครับผมคงไม่มีเรื่องราวอะไรอื่นเนาะนะครับผมใครที่มีปัญหาเรื่องของ โรคแมลงต่างๆนะผมก็ยังสามารถส่งเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมที่ SBM26 นะครับผมเนาะ ID Line เนาะนะครับผมแอดเข้ามาสอบถามกันได้หลายๆคนหลายๆท่านที่แอดเข้ามาแล้วนะครับผมพูดคุยกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่นำข้อมูลมาแชร์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะหวังว่าจะได้รับความ การสนับสนุนนะครับผมเนาะเรื่องของการพูดคุยกันหรือแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้นะครับผมผมก็จะได้ความรู้ด้วยนะครับผมว่าในส่วนไหนมีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมผมจะได้ไปศึกษาแล้วก็หาวิธีเพื่อที่จะป้องกันด้วยนะครับผมแล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านในแปลงนาก็จะได้ประโยชน์จากการ ที่ผมนำมาพูดคุยให้นะครับผมเนาะอาจจะเป็นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผมเนาะก็วันนี้ก็คงจะขอลากับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเนาะวันหน้ามีเรื่องราวประเด็นอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ